ทำไมถึงต้องทำ ICSI ทำไปเท่าไหร่ก็หมดไปเป็นล้านเลยเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดไม่คัดอะลูกมีสิทธิ์หนึ่งในสี่เลยนะที่จะเป็นแบบไบรตันอีกก็คือเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเนาะแล้วก็คุณหมอบอกว่าจริงๆก็ท้องธรรมชาติได้ท้องไปแล้วต้องเอาน้ำคร่ำออกมาตรวจ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องดันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยแม่ก็ต้องยุติการตั้งครรภ์ซึ่งเราแบบไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเนาะวิธีการทำก็คือคุณหมอจะกระตุ้นไข่ของเราโดยการฉีดที่พุงเนาะแล้วก็พอไข่สุกแล้วคุณหมอก็จะอัลตราซาวด์ดูว่าโอเคมันเหมาะแล้วที่จะเอาออกมาคุณหมอก็จะเอาไข่ของเราของผู้หญิงเนี่ยมาผสมกับอสุจิข้างนอกอย่างของเบลเนี่ยเบลยังไม่ใส่เลยก็คือคุณหมอก็จะทำการแช่แข็งเอาไว้ freeze เอาไว้หลังจากที่คัดตัวอ่อนออกมาแล้วนะคะเบลได้ไข่ประมาณเกือบยี่สิบใบนะคะถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ผสมออกมาแล้วได้สิบตัวอ่อนได้ไม่ถึงยี่สิบก็เพราะว่าไข่ทุกใบมันไม่ได้ดีทุกอันบางอันอาจจะสุกหรือบางอันอาจจะไม่สุกดีมีภาวะการเติบโตที่ต่างกันแล้วสิบตัวนั้นน่ะทุกคนแบบสองตัวที่เป็นเกรด A เลยนะก็คือเป็นโรคแบบไบรตันเป็นลามาทูซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำอ่ะมันจะเป็นยังไงส่วนตัวที่เหลือเป็นพาหะหมดเลยแต่ว่ามีสองตัวค่ะที่ไม่เป็นพาหะแล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยก็คือเหลือผู้หญิงกับผู้ชายสองตัวนี้เอาใจช่วยด้วยนะคะเบลก็อยากจะได้สองตัวนี้ขึ้นมาค่ะอ๋อแล้วต้องบอกว่าของเบลอ่ะมันแพงอ่ะเพราะค่าตรวจด้วยค่ะของคนอื่นอาจจะแค่ประมาณ สามสี่ แสนเองค่ะแต่ว่าของเบลมันเป็นล้านเพราะว่าทั้งตรวจว่าเป็นโรคหรือเปล่าเป็นพาหะหรือเปล่าโครโมโซมครบหรือเปล่าเพศอะไรอันที่แพงก็คือเบลพยายามจะ matching ดี เอ็น เอ คุณแม่คนไหนสนใจจะทำนะคะก็สอบถามเบลได้นะคะเรื่อง ICSI เบลก็มีการศึกษาไว้หลายที่แหละจริงๆแล้ว Paragon ไอ วี เอฟ อันนี้เป็นที่เบลเลือกว่าคุณหมอสามารถทำให้เบลได้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ